อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Two Piece กันอีกแล้วนั่นเองนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเอง
ใช่แล้วครับที่รักของผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะคะ
ใช่นะคะคืออันที่จริงแล้วเนี่ยเราเนี่ยเคยได้ทำการรีวิวในส่วนของ map นี้ไป หลังจากที่เหมือนทางเกม Two Piece เหมือนจะแบบว่าปิดหรือเปล่าจำไม่ได้เหมือนกันค่ะแต่ว่าเราเนี่ยเคยได้ทำการอัดคลิปในส่วนของ Two Piece ไปเมื่อ 11 เดือนที่แล้ว เกือบจะปีได้แล้วนะคะคุณผู้ชมมันก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งแถมมาในรูปแบบที่รู้สึกว่าจะดีกว่าเดิมเซิร์ฟเวอร์เนี่ยฟรีแล้วนะคะจำไม่ได้เหมือนกันว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือเซิร์ฟเวอร์ VIP นี่ฟรีหรือเปล่า อันนี้จำไม่ได้เหมือนกันสำหรับใครที่จำได้ก็ลองพิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์ดูได้เลยนะ ถ้ามันใช้ Robux เนี่ยมันประมาณกี่ Robux นั่นเองเนาะ โอเค ในส่วนของไอ้เจ้าตัวเกม Two Piece เนี่ยเหมือนจะมีอัปเดตครั้งใหญ่นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามันมีอัปเดตครั้งใหญ่อะไรยังไง แถมในส่วนของเลเวลตันก็เหมือนเดิมนะคะเลเวล 1000 นั่นเองเนาะ โอเค ไหนดูซิเข้ามาในตัวเกมก็จะมีหน้าประมาณนี้เลยนะคะ กด play แล้วก็เราเนี่ยอยู่ใน safe zone อันนี้คืออยู่ในเซิร์ฟเวอร์ VIP เพราะว่ามันฟรีนะ โอเค หลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนจะเริ่มใหม่กันหมดเลยนะคะคุณผู้ชม โอเค โอเค คราวนี้นะก็จะได้มาเป็นในส่วนของอาวุธหมัดมาอันหนึ่งนะคะคุณผู้ชม ตรงนี้จะเป็นคาตานะ seller รู้สึกว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยหน้าตาของไอ้เจ้า Two Piece มันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้เป็นที่สุ่มผลเหรอ อ๋อ Devil Fruit Game Pass สามารถใช้ Robux เนี่ยในการซื้อก็ได้เช่นกันนะคะ โอเค ในส่วนของการ dash ก็จะเป็นการกดตัวอะไรนะ เมื่อกี้กดตัว Q อ่ะ ตัว Q เนี่ยเป็นการ dash เนาะ Black Market เราเนี่ยสามารถ random fruit ได้ แต่ว่าต้องใช้ในส่วนของเงินเนี่ยเป็นจำนวน 10,000 โกนะคะ ในการส่งแต่ละครั้ง โอเค นี่เนี่ย อ๋อ กระโดดสองครั้งจะเป็นการแบบว่ากระโดดแล้วก็ dash ไปอีก เดี๋ยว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 เรากระโดดได้ขนาดนี้เลยเหรอ อีกรอบหนึ่งนี่เป็นไง โอเค เดี๋ยวดูซิ Straw Hat Seller If you want straw hat you must have gold ถ้าเราเนี่ยอยากจะได้ straw hat นะคะ ให้เราเนี่ยมาทำการซื้อ ซึ่งจะราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 gold นั่นเอง อ่ะโอเค เรายังไม่ซื้อแล้วกันเนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมาลองสำรวจ map ดูนะคะว่ามันมีอะไรเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปบ้างนั่นเองนะ ก่อนอื่นรู้สึกว่าหน้าตาด่านเนี่ยจะถือว่าโอเคกว่าเดิมเนาะ แต่พวก monster เนี่ยรู้สึกได้ถึงความคุ้นๆน่าจะไม่แตกต่างจากเดิมสักเท่าไหร่นะคะ มันก็จะมีหลายเกาะเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนั่นเองเนาะ เฮ้ยอย่า โอเคในส่วนของผลไม้ปีศาจเนี่ยก็อาจจะมี drop บ้างด้วยนั่นเอง แต่ว่าเราเนี่ยก็ต้องไปทำการสำรวจ เฮ้ยอะไรอะ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว อะไรอะขอดูซูมแบบนี้นิดนึงนะคะ ประภาคารเหรอเมื่อกี้ เฮ้ย มันมีเสียงร้องด้วยหรือว่าจะเป็นเจ้าทะเลหรือเปล่าฮะ เรื่องวันพีซเนี่ยก็ไม่เคยได้ดูเหมือนกันแต่เห็นว่าเหมือนจะมีเจ้าทะเลด้วยเช่นกันเนาะ น่าจะอยู่ตรงจุดนั้นนั่นเอง เฮ้ย โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยค่อยไปดูละกันนะถ้างั้นน่ะ แต่ว่าก่อนอื่น เดี๋ยวเราเนี่ยต้องมาทำการโจมตีเจ้าพวก monster พวกนี้กันก่อนนะคะ โดยการใช้หมัดสุดจะ epic นั่นเอง นี่แน่ นี่เป็นไง เออ ตบเปี้ยเปี้ย <laughs> ทำไมเสียงมันตบเป็นอย่างเงี้ย ที-5เรียบร้อย ยังไม่ตายเหรอ มานี่ก่อน นี่แน่XP level 5นะคะสวัสดี มาคนต่อไป นี่แน่ เดี๋ยวเราต้องอัพค่า stat กันด้วยนะฮะ เออ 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 เรียบร้อยเลเวล7แล้ว เดี๋ยวเราจะลองกดเมนูนะคะคุณผู้ชมตรงเมนูเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกับตรงเลเวลตรงนี้เลยนั่นเองเนาะ โอเค มันจะมีในส่วนของหมวดเนี่ยให้เราเลือกอยู่ประมาณ 5 หัวข้อใหญ่นะก็จะมีการอัพค่า stat นะคะ ก็เราเนี่ยสามารถดูได้เลยว่าเราอยากจะอัพค่าไหนจะมีค่ากายภาพนะค่าโจมตีค่าป้องกันค่าอาวุธดาบแล้วก็ค่าพลังนั่นเอง สามารถ refresh stat ตรงนี้ได้เลยเนาะ มีค่าหัวอยู่ที่100 race อันนี้น่าจะเป็นเผ่านะฮะ โอเค เดี๋ยวเราทำการอัพ melee ไปให้หมดเลยละกัน โอเค เดี๋ยวดูต่อไปนะ ต่อไปตรงทางด้านสีเหลืองเนี่ยจะเป็น shop นั่นเอง ซึ่งราคาอันนี้จะเป็นการ random เผ่านั่นเอง จะมีในส่วนของเผ่า Sky นะคะ Mink Fish ไม่มีนะคะ มี Sky Mink Fish Mink แล้วก็ Fish Sky นะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถสุ่มในส่วนของเผ่าได้โดยการใช้ 10 Robux นั่นเอง ต่อมานะคะจะเป็นตรงกลางนั่นก็คือระบบ Inventory นั่นเอง จะมีการเก็บในส่วนของ fruit ก็เก็บได้เหมือนกันนะคะ สามารถเก็บได้ 3 ผลนะคะในนี้ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆนั่นเองเนาะ เป็นพวกแบบเครื่องประดับอะไรอย่างนี้นะ Combat Sword อ๋อ สามารถเก็บพวกเครื่องชุดเกราะดาบอะไรได้ประมาณนี้เลย ต่อมาจะเป็นในส่วนของการจอยปาร์ตี้สามารถ add ชื่อผู้เล่นเข้ามาในนี้ได้ หรือว่าเตะผู้เล่นคนไหนก็เตะใส่ชื่อตรงนี้แล้วก็เตะได้เลย โอเค แล้วก็สุดท้ายนะจะเป็นในส่วนของระบบ setting นั่นเองสีม่วงก็เหมือนจะไม่มีอะไรเนาะ อ่ะโอเค ประมาณนี้เลยละกันนะคะ มาเดี๋ยวเราทำการฟาร์มสักเล็กน้อย หลังจากที่ไปทำการอัพ โอ้โห โอเคโดนไปหน่อยเป็นยังไง นี่แน่โดนไปหนึ่ง step นี่แน่เปียเปียฮะ เกลียดเสียงตบมากเลยอ่ะ เรียบร้อย โอเค ขึ้นยากจังแฮะ ชึบชึบชึบโอเค ตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของ NPC ตัวอื่นๆอีกนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราลองเข้าไปสำรวจดูกันดีกว่าเนาะ โอเค ข้างบนมีอะไรหรือเปล่า ขอลองสำรวจ ชึบ เราสามารถกระโดดได้ประมาณ4ครั้งนะคะ ก็ต้องรอสักแป๊บนึงอะเนาะ แต่ว่า cooldown เนี่ยบอกเลยนะคะว่าแป๊บเดียว โอ้โห อย่าติดสิ เออ เออ โอเค ประเด็นคือถ้าเราจะกระโดดแต่ละครั้งนั่นคือมันจะ dash ไปข้างหน้าด้วยนะคะ มันเลยทำให้กระโดดยากนั่นเองเนาะ งั้นไม่เป็นไรละกัน อยากดูเฉยๆว่าข้างบนเนี่ยมันอาจจะมีผลไม้ drop หรือเปล่านะ เออ แต่ไม่เป็นไรอะประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวดูซิ อันนี้น่าจะเป็นที่คุย quest สามารถมาคุย quest ตรงนี้ได้เหมือนกัน โอ้ยเวียนหัวแท้ <laughs> อ่ะ โอเค อ๋อ อันนี้คือ Marine Hat โอ้ เราสามารถซื้อหมวก marine ได้เหมือนกันนะคะ โอเค แล้วมันจะดูค่าเงินตรงไหนเนี่ย เราอยากรู้มากเลยว่าเราดูค่าเงินตรงไหนได้มั่ง ดูตรงค่า stat หรือเปล่า ก็เหมือนจะไม่มีบอกนะคะ ในส่วนของเงินเนาะ เออ แล้วเราจะดูตรงไหนได้บ้างว่าเรามีเงินเท่าไหร่แล้ว อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเราลองกดซื้อดูแล้วกัน ถ้ามันได้ก็แสดงว่าเงินเราถึง 1,000 โอเค ถ้าไม่ได้เนี่ยน่าจะยังไม่ถึงเนาะ ไหนดูดิเลเวล50มันจะขนาดไหน อุ้ย ขนาดไหนกันเชียว ขนาดไหนกันเชียวเลเวล50หรอ นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห เดี๋ยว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 โห แรงจัดเลยค่ะคุณผู้ชม โอเคใส่ต้องได้เวลาอัพค่า defense ของเราซะแล้วล่ะ โอเค เราสามารถใส่ตัวเลขตรงนี้ได้นะคะ เพื่อที่เป็นการอัพในส่วนของค่า stat พวกนี้เนี่ยเร็วขึ้นนั่นเองเนาะ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ไอ้เจ้าหลอดสีแดงเนี่ยจะเป็นในส่วนของค่าเลือด ส่วนค่าสีเหลืองจะเป็นค่า EXP ที่จะเป็น level up ต่อไปนะ แถมมันยังรีเลือดให้ด้วยเนาะ โอเค มานี่อีกรอบนี้โจมตีเราเหรอโจมตีเราเหรอ มารีเลเวล50เลือดเราอึดแล้วนะ อึดแล้วนะ นี่ฮะ เป็นไงโอ้โห very good ฮะ มาอีกรอบนึงจะเป็นอะไรไป นี่แน่ ชึบ โดนเป็นหนึ่ง step เดี๋ยวเราจะไปลองสำรวจเกาะอื่นกันบ้างดีกว่าถ้าอยู่แต่เกาะนี้ ชึบ เรียบร้อยฮะ โอ้แต่ก็เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราอัพค่า melee ไปเลยละกัน เรามีอยู่ 21 point ชึบ นี่แหละทีเดียวเรียบร้อยค่ะ อ๋อ นี่ไงค่าเงิน โอ้โห ตรงนี้เพิ่งเห็นเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ค่าโก 900 ใช่ไหมอีกนิดเดียวก็จะกลับ1,000แล้ว แต่ว่าเราเนี่ยกะว่าจะเก็บตังค์นะคะในการส่งผลไม้ปีศาจดีกว่า น่าจะมีประโยชน์มากกว่าเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการปิดร้านค้าแล้วก็ลองไปสำรวจที่เกาะอื่นกันบ้างดีกว่านะคะ การที่จะไปที่เกาะอื่นได้ต้องมีเรือกันก่อนนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวขอหาทางที่มันเป็นแบบว่าเป็นลานที่เอาไว้จอดเรือกันดีกว่านะคะ นี่ไงเจอแล้ว อยู่ใน safe zone บางทีนะคะ ก็เราเนี่ยจะไม่ได้อยู่ใน safe zone เนาะมันจะมีเป็น barrier สีเขียวเนี่ย เวลาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์หลักก็จะไม่โดนโจมตีนั่นเอง โอเค รู้สึกได้ว่าคน spawn เรือเนี่ยจะเหมือนคนเดิมแล้วก็ <laughs> เรือลำเดิมชัดๆจำได้ดีเลยทีเดียวฮะ โอเค ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองไปดูไอ้เจ้าตัวเจ้าทะเลเมื่อกี้นะคะ ว่ามันใช่หรือเปล่า คือมันก็ไม่กล้าเข้าใกล้ก็คือกลัวเหมือนกันนะคะว่าโมเดลมันจะน่ากลัวเกินหรือเปล่า อันนั้นคือเกาะบนฟ้านะคะเกาะ Sky Island แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเกาะที่เป็นหิมะ เฮ้ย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 อย่าพุ่งเข้ามานะ ขอดูใกล้ๆหน่อยจำได้นะคะเมื่อก่อนเจ้าทะเลมันพุ่งขึ้นมาอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ค่อยชัวร์เหมือนกัน เดี๋ยวดูนะเจ้าทะเลใกล้ๆหน่อยสิ อือหือ ว่าไง มีเสียงร้องด้วยฮะ นี่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลย รู้สึกว่ามันจะดูดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า โอเคตัวเจ้าทะเลหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ขอยังไม่ไปโจมตีแล้วกันนะ เพราะดูจากทรงเนี่ยไม่น่าจะไหว ไม่น่าจะไหว โอเค แล้วก็ตรงทางด้าน ด้านเรียกว่าขวามือใช่ไหม มันเหมือนจะมีการ drop น่าจะเป็นการ drop ในส่วนของผลไม้ปีศาจซะมากกว่านะคะ โอเค ตรงจุดนี้เนี่ยก็มี safe zone เหมือนกัน เอ้ย โอเค อยู่สำหรับใครที่เป็นแบบว่าผู้เล่นเริ่มต้นแล้ว แบบว่าไม่อยากโดนโจมตีก็เข้ามาใน safe zone ได้เลย ส่วนเรือเนี่ยก็ขับยากเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะเนี่ย โอเค ชึบกระโดดลงมา ตรงนี้จะเป็นที่กดคลิกให้เราเนี่ย set spawn ได้นั่นเองเนาะ นี่ดูดิ monster ตรงเกาะนี้เนี่ยยากหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆฮะการกระโดดนี่คือยากมาก <laughs> อ่ะโอเค ไหนดูสิ โอ้โห เสียงไอ้เจ้าทะเลนี่คือดังไกลมาถึงนี่เลยนะคะคุณผู้ชม ข้างบนเนี่ยอาจจะต้องมีอะไรสักอย่าง แต่ถ้าเวลาเราจะกระโดดพุ่งไปข้างหน้าเนี่ย คือเราจะต้อง อันนี้สักนิดนึงเนาะ ที่จริงเราสามารถกระโดดแบบนี้ไปได้นะเอง แต่ว่ามันก็อาจจะต้องมี dash บ้าง ชึบ โอเค โอเค นี่แน่ มา โอ้โห กระโดดยากเลยฮะจังหวะนี้ เดี๋ยวนะคะคุณผู้ชม แล้วมีอยู่ด้วยกันกระโดดสีบ้างสี่ครั้งมั้ง โอเค ข้างบนมีอะไรอะ อยากรู้ว่า มันจะมี monster อยู่ข้างบนนะคะคุณผู้ชมเห็นไหม ถึงไหม ไม่ถึงด้วย โอเค อีกสักรอบนึงละกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กระโดดยากจัง ฮะ ฮะ เออ กระโดดได้รัวๆอยู่ฮะ แต่มันก็มีคนละสักพักนึงเนาะ โอเค ไหนดูสิ เจ้าตัวเยติตัวนี้เนี่ย ก็เลเวลจะอยู่ที่ประมาณ 500นะคะ เราโจมตีไหวหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆมันพุ่งมาแล้ว มาดีๆเจ้าเยติ คิดว่าแกโหดขนาดไหนเชียวฮะ ก็ตามที่เห็นในคลิปได้เลยนะคะ ก็ถือว่า <laughs> โหดมากๆเลยนั่นเองนะคะ จบคลิปไปประมาณนี้แล้วกันนะ ให้พามาดูกันนะว่าไอ้เจ้า Two Piece ในเกม Two Piece ที่เราเนี่ยเคยเล่นเมื่อ 11 เดือนก่อน มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แล้วมันมีอะไรที่ระบบพวกนี้เนี่ย มันมีอะไรที่เพิ่มเข้ามาบ้างกันนั่นเองนะคะ ก็ถามว่าดีขึ้นกว่าเดิมไหม รู้สึกว่าพวกกราฟิกหรือว่าพวกด่านต่างๆในเกมนี้เนี่ยจะรู้สึกว่ามันดูสมจริงขึ้นนะคะ สมจริงกว่าเมื่อก่อนนะคุณผู้ชมทุกคนก็ลองไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะในส่วนของเกม Two Piece ว่าเมื่อก่อนเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงเนาะ อ่ะโอเคก็สำหรับใครนะที่อยากจะเล่นเกมนี้เนี่ยจะทำการทิ้งลิงก์เกมนะคะ Two Piece ไว้ที่ใต้คลิปเลย และสำหรับคลิปหน้าอยากจะให้เราเนี่ยทำการรีวิวเกมไหน เกมอะไรในเกม Roblox JoJo ได้หมดเลยนะคะคุณผู้ชม สามารถลองพิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์ดูได้เลย หรือว่าใครเนี่ยมีในส่วนของข้อมูลตัวเกมเนี่ยก็สามารถบอกกันได้นะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ขอบคุณมากๆเลยเนาะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อนเนาะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม